สิต้มจืดอีกแล้ว ก็สิรวนกระเทียมซะก่อน เอาส่วนหนังไปรวน เอาส่วนหนังไปรวน เอา
กำลังสิดีให้
รวนส่วนหนังใส่กันกับกระเทียม เคียงพริกไทย หอมๆ รากผักชี จั่งสิเอาน้ำใส่
เหลืองจ้ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องคือกัน น้ำใส่บัดนี้จ้ะ รอเดือด เดี๋ยวเฮาก็เฮ็ดขั้นตอนต่อไป นี่คือใส่เครื่องปรุงแล้วจ้า เพราะว่าบ่มีมือถ่าย <laughs> ปรุงดอก น้ำเขาสิข้น เอาแบบนี้ใสๆ
สิรอหมูก้อนใส่แล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดซอยกันหลายคนอยู่ ยายก็สิเป็นผู้นั่งเบิ่งซื่อๆ ให้ลูกเป็นผู้เฮ็ด กำลังรอหมูใส่
โอ้ย ก็บ่ถึงกับรอดอก
ก็รอ
จุๆ จุๆ ใส่เนี่ย เห็นนำงานอันนั้น ยามไปงานเขาเจ้า โอ้ย 10 นิ้วรอเลยแหม กันก็โพดโพด ส่ำนี้ก็ได้แล้ว
อากาศก็บดๆ ครึ้มๆ ก็สิต้มจืดและซดร้อนๆ พี่น้องเอ้ย
จะเฮ็ดออก
แต่ละมื้อละวันก็จักสิคิดเมนูหยัง ปวดเศียรเลยจ้ะ <laughs> กับข้าวแต่ละวัน
น้ำส่ำนี้ล่ะพอดี เขาบ่เอาเดือดแบบว่าอันนั้นดอก เพราะว่าน้ำมันสิขุ่น
เออ ก็ส่ำนี้ล่ะ แล้วเราก็ค่อยเคี่ยวไปเรื่อยๆ ก็เอาแฟงใส่มันก็ใส
บ่ทันได้คน เพราะว่าปล่อยมันซะก่อน ค่อยตักฟองอันนี้ออก ฟองอันนี้มันเฮ็ดให้คาว
บ่ตักก็ได้ ก็ปล่อยให้ปล่อยเพิ่นฟดไป เดี๋ยวก็เอาแฟงลงเพิ่นสิใสเอง
อย่าตัก
เฮ็ดกินเป็นวันๆ ไปล่ะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ใส่ถุงมือดอกจ้า เพราะว่าเฮ็ดอยู่บ้าน แต่ก็บ่ได้ถึงว่าเอามือ 10 นิ้วดอก แค่ 2 นิ้วนี่ล่ะจ้า 2-3 นิ้วนี่ก็ปั้นได้แล้วจ้า
โอ้ย ก่อนเฮาสิเฮ็ดเฮาก็ล้างไม้ล้างมืออยู่ เฮ็ดกินดอก บ่ได้ไปประกวดไสดอกพี่น้องจ้า
เพราะว่าเพิ่นมาเม้นนั่นแหละ บางคนเขาเจ้ามาเม้น ก็ 3 นิ้วหนึ่งดอก บ่ได้เอาฮอด 5 นิ้ว
เม้นไปโลด ดอกจ้า ปากคนเฮาก็อดปัดฝาก อดบ่ได้ดอก ผู้ใดสิเว้าจังใด
เฮ็ดกินนี่ล่ะ บางคนเขาเจ้าก็อันนี้อยู่ เฮาเฮ็ดให้คนเบิ่งเนาะ ความจริงอะ แล้วก็ต้องใส่ถุงมือถุงหยัง แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ซื้อ <laughs> บ่มีจ้า มีอยู่แต่ว่าหั้นมันน้อยก็เลยบ่ใส่ มันเฮ็ดแป๊บเดียวหนึ่ง 3 นิ้วจุ่มจิจุ่มจิก็ได้แล้วจ้า ว่าแต่หมูละเอียด ว่าแต่หมูละเอียด เอ้า มันนั่นง่าย
ว่ามันสายโทรมาตินี่ นั่นมีสายเข้ามา
อ๋อ เดี๋ยววางก่อน
เอาแฟงใส่แล้วพี่น้อง
ใส่พร้อมหมูเลยจ้า หมูเสร็จก็ต่อแฟงลง เออ สิเปื่อยพอดีกัน เวลาสุกก็สิได้แบบว่า หมูสิบ่ได้แบบสุกจนว่าแข็ง
เออ
หมูสิได้นิ่มๆ
หมูสิบ่ได้แข็ง แล้วก็เดี๋ยวอัน เฮาก็เอาแฟงใส่แล้ว เดี๋ยวเฮาก็ น้ำใสแจ๋วดอกบัดนี้ ต้มเป็นหม้อเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ต้มไว้นี่แล้วก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ล่ะ
กินหมดมื้อเลยเด้
เอา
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 ทางนั้นก็ต่อยบักพร้าว เสียงกับเขาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บ้านเกษตร <laughs> อยู่สู่มุมสู่แก่ เอา เอา เอาไป
เทไปเลย ยาน้ำมันกวนหม้อ โอ้ย เต็มหม้อพอละ เออ เออ
เป็นตาอุ่นใจบ่พี่น้อง <laughs> เออ หม้อบักใหญ่ คันว่าต้มหน่อไม้ก็จนได้เปลี่ยนหม้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินไปจั่งซี้ล่ะ
พี่น้อง
กับพี่น้องแล้ว ผู้อื่นก็ว่าพี่น้องคือกันนั่นล่ะ
หาคนเลย เอาหนีฟ้าไปหาฟ้ามาปิดกัน อยู่บ้านทุ่งบ้านท่า แต่ว่าหั้นกับข้าวก็บ่บ้านทุ่งบ้านท่า เรามีแต่ของกินพวกคนภาคกลาง บ่มัก บ่มักดอกหาเกียแต่ว่า
เฮ็ดแล้วก็บ่แล้ว มันต้องเฮ็ดให้
เพราะว่าเพิ่นเป็นคน
ภาคกลาง
อ่างทอง
เออ ก็เลยได้เฮ็ดกับข้าว เฮาก็เลย
เฮ็ดยาก เฒ่าพ่อแล้วยังยากเฒ่าแม่อีก คนอีสานกับคนไทย
คันซั้นเฮาก็สิได้เฮ็ดสองอย่าง สรุปแล้วเฮาก็เลยกินนำเขา กินนำเพิ่นซะ ต้มจืดเคี่ยวไว้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย จนกว่าน้ำสิใสแจ๋ว มื้อนี้ก็มีลูกมาเฮ็ดซอย ซุมื้อซุเทื่อก็มีแต่ยายนะ ต้มจืดแฟง บ่อึดเด้ อยู่นำสวนยายบ่อึดเด้ คันสิแบบมักตำลึงบ่ เฮาก็ไปหาเอา อันนี้ถ่ายคลิปยาวแม่นบ่ เออ เออ คลิปยาวก็คลิป
บ่แม่นเอาสิเอาให้มันแล้วเลยก็ได้ แล้วก็พอมันเสร็จแล้วล่ะ
เออ